เมื่อโลกเจอหายนะไม่ใช่แค่แคล้วคลาดหลวงปู่ทวดมีปาฏิหาริย์อะไรอีกที่คนไม่รู้ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าตำนานขลังอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์และน่าอัศจรรย์ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระอริยสงฆ์ในตำนานที่มีชื่อเสียงเลื่องลือ เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาอย่างยาวนาน หลายท่านคงคุ้นเคยกับวลีที่ว่าแขวนหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหงใช่ไหมครับแต่รู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังของความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ที่เราได้ยินกันมานั้นมีเรื่องราวของท่านที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์เหลือเชื่อตั้งแต่กำเนิดจนกระทั่งละสังขารไปแล้วก็ยังคงสร้างปาฏิหาริย์คุ้มครองผู้ที่ศรัทธาเสมอมา ในวันนี้เราจะเจาะลึกไปในมิติที่หลายคนยังอาจจะไม่เคยได้ยินหรืออาจมองข้ามไปกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่แสดงถึงเมตตาบารมีอันยิ่งใหญ่ของท่าน เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั้นมีมากมาย แต่เรื่องที่มักไม่ค่อยถูกหยิบยกมาเล่าบ่อยนักคือปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวข้องกับการปัดเป่าโรคระบาดร้ายแรงซึ่งแสดงให้เห็นถึงเมตตาบารมีอันยิ่งใหญ่ของท่านที่ทรงคุ้มครองสรรพสัตว์ให้อยู่รอดปลอดภัย เรื่องเหล่านี้สืบทอดกันมาในชาวบ้านเก่าแก่บางกลุ่มในภาคใต้และถูกบันทึกไว้ในตำนานพื้นบ้านบางฉบับ เรื่องเกิดขึ้นในสมัยที่หลวงปู่ทวดยังคงธุดงค์และจำพรรษาอยู่ที่วัดฉางไห้จังหวัดปัตตานี ในช่วงนั้นได้เกิดโรคระบาดร้ายแรงชนิดหนึ่งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน โรคนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วผู้คนล้มป่วยล้มตายเป็นจำนวนมากสร้างความหวาดกลัวและความทุกข์ระทมไปทั่วหัวระแหง ชาวบ้านต่างก็สิ้นหวังไม่รู้จะพึ่งใคร ความเดือดร้อนของชาวบ้านได้ไปถึงหูของหลวงปู่ทวดท่านรู้สึกเมตตาอย่างสุดซึ้งจึงดำริจะต้องช่วยเหลือราษฎรให้พ้นจากภัยพิบัตินี้ให้ได้ หลวงปู่ทวดไม่ได้ใช้วิธีการรักษาแบบทั่วไปแต่ท่านได้ใช้วิธีอธิษฐานจิตอันเข้มข้นโดยท่านได้เข้ากรรมฐานนั่งสมาธิและได้กำหนดจิตอย่างแน่วแน่แผ่เมตตาจิตอันบริสุทธิ์บารมีธรรมออกไปครอบคลุมทั่วบริเวณที่มีโรคระบาด จากนั้นท่านได้ให้ศิษยานุศิษย์นำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้ปลุกเสกและอธิษฐานจิตไว้ไปแจกจ่ายให้แก่ชาวบ้านที่กำลังล้มป่วย และให้ผู้ที่ไม่ป่วยนำไปประพรมรอบบ้านเพื่อป้องกันโรค สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือหลังจากชาวบ้านได้ดื่มน้ำมนต์และประพรมบ้านตามคำแนะนำของหลวงปู่ทวด อาการป่วยของผู้คนกลับค่อยๆดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้ป่วยที่อาการหนักเริ่มฟื้นตัวที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือโรคระบาดที่กำลังลุกลามอย่างรวดเร็วกลับหยุดการแพร่กระจายลงอย่างกระทันหัน ราวกับมีกำแพงล่องหนมาขวางกั้นเชื้อโรคไว้ภายในเวลาไม่นานโรคระบาดร้ายแรงนั้นก็สงบลงโดยสิ้นเชิง ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ความหวาดกลัวที่เคยปกคลุมหายไปแทนที่ด้วยความปิติยินดีและความสำนึกในบุญคุณของหลวงปู่ทวด เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ตอกย้ำให้เห็นถึงบารมีและอิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่ทวด ที่มิได้จำกัดอยู่เพียงแค่การคุ้มครองแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บความทุกข์ที่เกิดจากธรรมชาติโรคระบาดร้ายแรงอีกด้วย นี่คืออีกหนึ่งหน้าต่างของปาฏิหาริย์ที่แสดงให้เห็นถึงเมตตาบารมีอันไร้ขอบเขตของพระอริยสงฆ์องค์นี้ที่ยังคงคุ้มครองปกปักรักษาลูกหลานของท่านมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหรือสมเด็จเจ้าพะโคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานเล่าขานแต่เป็นหลักฐานแห่งศรัทธาที่หยั่งรากลึกในหัวใจของชาวไทยและพุทธศาสนิกชนทั่วโลกท่านคือพระภิกษุในสมัยกรุงศรีอยุธยาผู้ซึ่งได้รับการเคารพนับถือในฐานะพระอริยสงฆ์ที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมาย ประวัติของท่านเต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ตั้งแต่ถือกำเนิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต หลวงปู่ทวดมีนามเดิมว่าปูเกิดเมื่อวันศุกร์เดือนสี่ปีมะโรงพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าณบ้านเลียบปัจจุบันคือบ้านดีหลวงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา พระมหาธรรมราชาธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยาบิดาชื่อนายหูมารดาชื่อนางจันท่านถือกำเนิดในครอบครัวที่ยากจนแต่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ตอนท่านเป็นทารกขณะที่มารดาของท่านออกไปทำนา ได้นำท่านใส่เปลแขวนไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ระหว่างนั้นมีงูจงอางขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาขดตัวล้อมรอบเปลของท่านแต่แปลกที่งูไม่ทำอันตรายใดๆแถมยังแผ่แม่เบี้ยบังแดดให้ด้วย เมื่อมารดามาพบเห็นต่างก็ตกใจและก็สังเกตเห็นความผิดปกติในท่าทีของงู และเห็นลูกแก้วดวงโตเปล่งประกายอยู่เหนืออกของท่านอยู่ในเปลเชื่อกันว่าเหตุการณ์นี้เป็นนิมิตหมายแห่งบุญญาบารมีอันยิ่งใหญ่ของท่าน เมื่ออายุเจ็ดขวบ บิดามารดาได้นำท่านไปฝากเป็นศิษย์วัด เพื่อศึกษาอักขระและวิทยาการต่างๆที่วัดกุฏิหลวง หรือวัดดีหลวง ซึ่งเป็นวัดใกล้บ้าน ท่านมีความเฉลียวฉลาดจดจำได้แม่นยำและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เมื่ออายุสิบห้าปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร ศึกษาธรรมะกับพระอาจารย์จวงที่วัดกุฏิหลวง ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย พระไตรปิฎก แตกฉานในภาษาบาลีสันสกฤตและขอมโบราณอย่างรวดเร็ว ต่อมาท่านได้เดินทางไปศึกษาต่อณเมืองนครศรีธรรมราชที่วัดศรีมาเมืองและวัดพระโคะตามลำดับ ซึ่งท่านได้จำพรรษาที่วัดพระโคะแห่งนี้ และเป็นที่รู้จักในนามสมเด็จเจ้าพระโคะ ปาฏิหาริย์ที่โด่งดังที่สุดและเป็นที่มาของฉายาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เกิดขึ้นในขณะที่ท่านเดินทางด้วยเรือสำเภาจากสงขลาไปกรุงศรีอยุธยา ระหว่างทางเรือสำเภาได้ลอยลำอยู่ในทะเลหลายวันจนน้ำจืดหมดลง ลูกเรือและผู้โดยสารต่างกระหายน้ำจนอ่อนแรง หลวงปู่ทวดเห็นดังนั้นท่านจึงเมตตาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โดยได้หย่อนเท้าลงไปในน้ำทะเลข้างเรือ พริบตาเดียวน้ำทะเลบริเวณนั้นก็พลันเป็นน้ำจืดสนิท สามารถตักขึ้นมาดื่มกินได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทำให้ทุกคนในเรือรอดชีวิต เหตุการณ์นี้สร้างความเลื่อมใสศรัทธาแก่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างมาก เมื่อเดินทางถึงกรุงศรีอยุธยา ท่านได้เข้าไปศึกษาธรรมะและพระไตรปิฎกเพิ่มเติมที่วัดแคและวัดราชบูรณะ ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระราชมุนี ท่านเป็นที่เคารพนับถือของพระมหากษัตริย์และประชาชนในสมัยนั้น มีเรื่องเล่าว่าในยุคนั้นมีพราหมณ์ผู้ทรงวิทยาคุณจากต่างชาติ ต้องการทดสอบภูมิปัญญาของพระสงฆ์ไทย โดยนำปริศนาธรรมมาท้าทาย ไม่มีพระสงฆ์รูปใดสามารถแก้ไขได้ จนกระทั่งหลวงปู่ทวดปรากฏตัวขึ้น และสามารถไขปริศนาธรรมได้อย่างหมดจด ทำให้พราหมณ์นั้นยอมแพ้หันมานับถือพุทธศาสนา หลังจากพำนักและเผยแผ่พระธรรมที่กรุงศรีอยุธยาเป็นเวลานาน หลวงปู่ทวดได้เดินทางกลับสู่ภาคใต้ โดยจำพรรษาอยู่ที่วัดช้างให้ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านได้สร้างคุณูปการและเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างกว้างขวาง ทำให้ท่านเป็นที่รู้จักในนาม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ในเวลาต่อมา ท่านได้ธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อโปรดสัตว์ สั่งสอนธรรมะ รวมถึงสร้างความเจริญให้แก่พุทธศาสนาในดินแดนภาคใต้ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่ท่านได้แสดงออกมาระหว่างการเดินธุดงค์ ทั้งการช่วยเหลือผู้คนจากพยันอันตราย การดลบันดาลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ การปราบปรามสิ่งชั่วร้าย หลวงปู่ทวดได้ละสังขารอย่างสงบที่เมืองไซบุรี ปัจจุบันอยู่ในประเทศมาเลเซีย ในปีพ.ศ. สองพันส องร้อยยี่สิบห้า สิริอายุได้หนึ่งร้อยปี พรรษาที่แปดสิบ ศิษยานุศิษย์ได้นำสรีระของท่านกลับมาที่ประเทศไทย บรรจุไว้ที่วัดฉางไห้จังหวัดปัตตานี เพื่อเป็นที่สักการะบูชาสืบต่อไป แม้หลวงปู่ทวดจะมรณภาพไปหลายร้อยปีแล้ว แต่พุทธคุณและปาฏิหาริย์ของท่านก็ยังคงปรากฏผ่านวัตถุมงคล โดยเฉพาะพระเครื่องหลวงปู่ทวดที่สร้างขึ้นในภายหลัง ซึ่งได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง และมีเรื่องเล่าถึงปาฏิหาริย์แคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากอุบัติเหตุ และภัยอันตรายต่างๆที่เรียกว่าไม่ตายโหง ทำให้หลวงปู่ทวดเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการกล่าวขานว่าใครมีหลวงปู่ทวดติดตัวไม่ตายโหง ประสบการณ์แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ มีผู้คนมากมายที่ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ รถชน รถตกจากที่สูง หรือเหตุร้ายต่างๆ แต่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ โดยเชื่อว่าบารมีของหลวงปู่ทวดที่ตนแขวนอยู่เป็นผู้คุ้มครอง ในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง หรือการปะทะ ก็มีเรื่องเล่าที่ผู้แขวนหลวงปู่ทวดรอดพ้นจากคมกระสุน หรือถูกทำร้ายร่างกายอย่างน่าเหลือเชื่อ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ในบางเหตุการณ์ก็เช่นน้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือเพลิงไหม้ ผู้ที่บูชาหลวงปู่ทวดก็มักจะมีเรื่องเล่าถึงความรอดพ้นจากภัยพิบัติเหล่านั้น เรื่องราวของหลวงปู่ทวดจึงเป็นเครื่องยืนยันถึงพุทธานุภาพ และบารมีของพระอริยสงฆ์ที่ไม่ว่าจะผ่านกาลเวลาไปนานเพียงใด ความศรัทธาและปาฏิหาริย์ของท่านก็ยังคงสถิตอยู่ในใจของผู้คนตลอดไป เป็นที่พึ่งทางใจให้แก่มวลมนุษย์ในยามที่ต้องการที่พึ่งพิง ส่วนอีกหนึ่งตำนานซึ่งชาวพุทธในจังหวัดปัตตานีเชื่อว่าหลวงปู่ทวดคือพระรูปเดียวกับตำนานพระสงฆ์ที่เดินทางมาจาริกแสวงบุญเผยแผ่ศาสนาแถบอำเภอหนองจิกไปจนถึงไซบุรี คนทั่วไปเรียกว่าท่านลังกา จนเมื่อมรณภาพที่เมืองไซบุรี เส้นทางที่นำศพท่านกลับมาที่วัดช้างให้ ชาวบ้านยังจดจำและจารึกสถานที่ต่างๆที่ท่านลังกาเดินทางผ่าน และในต่อมาในราวพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ทางวัดช้างให้ได้จัดสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดเป็นวัตถุมงคลจนมีชื่อเสียง โดยเขียนตำนานท่านลังกาองค์ดำ คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด องค์เดียวกับสมเด็จเจ้าพระโคะที่วัดพระโคะ จึงกลายเป็นที่รู้จักในนามหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ และผู้คนก็ลืมเลือนหรือไม่รู้จักสมเด็จเจ้าพระโคะในตำนานท้องถิ่นของชาวสทิงพระคาบสมุทรสงขลาไป การผนวกกันระหว่างบันทึกทางประวัติศาสตร์กับตำนานทำให้เรื่องของหลวงปู่ทวดยังคงเล่าต่อกันมาจนถึงปัจจุบันสถานที่ปรากฏในตำนานและสถานที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเช่นต้นเลียบขนาดใหญ่ที่เชื่อกันว่าฝังรกของหลวงปู่ทวดไว้ที่ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีถือเป็นตัวแทนของหลวงปู่ทวดมีการสร้างศาลาตาหูยายจันยมบิดาของหลวงปู่ทวดไว้ในบริเวณใกล้เคียง สถูปสมภารจวงพระอาจารย์องค์แรกของหลวงปู่ทวดที่วัดดีหลวงสถานที่เหล่านี้ทำให้ตำนานของหลวงปู่ทวดยังคงโลดแล่นในความทรงจำ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้สถานะของสมเด็จเจ้าพระโคะหรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนอกจากเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีคุณูปการต่อการเผยแผ่พุทธศาสนา เป็นผู้ที่มีบทบาทนำในการปกป้องประชาชนจากการปล้นของโจรสลัดมลายูแล้ว ยังเป็นผู้นำทางวัฒนธรรมที่ส่งผ่านมาสู่ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้เรื่องราวในท้องถิ่นมีสิ่งยึดเหนี่ยวร่วมกันที่ทำให้ท้องถิ่นมีความเป็นหนึ่งเดียวดังเห็นได้จากครั้งเมื่อน้ำท่วมใหญ่ภาคใต้ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้คนบริเวณใกล้เคียงต่างพากันละทิ้งบ้านเรือนขึ้นไปอยู่ที่วัดพะโคะ บ้างก็ร้องไห้บ้างก็เศร้ากราบไหว้ขอให้บารมีสมเด็จเจ้าพระโคะคุ้มครองท่ามกลางความสิ้นหวัง เรื่องราวของหลวงปู่ทวดนี้ยังคงเกิดเรื่องราวใหม่ๆตามแต่ผู้คนจะได้พบประสบเจอความเชื่อของตนไม่ใช่เรื่องสำคัญที่จะต้องตามพิสูจน์จริงหรือไม่เพียงใด แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่หลวงปู่ทวดยังเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน หวังว่าเรื่องราวประวัติและปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทวดนี้จะเป็นประโยชน์และแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ชมได้นะครับ